สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับผมคนอินดี้ 2021 นะครับ สูตรคำนวณหวยนะครับ สูตรพม่านะครับ ที่ไปเรียนมาจากอาจารย์พม่านะครับ ให้หวยเรามานะครับ นี่นะครับ สูตรพม่าคำนวณหวยนะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยครับ นี่นะครับ เริ่มที่ 3 ตัวท้ายของรางวัลที่ 1 นะครับ ก็จะคือ 517 นะครับ ซึ่งบวกกับสูตรที่พม่าคำนวณนะครับ ก็จะเป็นดังนี้ครับ นี่ครับ บวกที่ 377 นะครับ ก็จะเป็นนี่นะครับ แล้วก็มาบวกกันก็จะได้เป็น 894 นะครับ ในชุดที่ 1 เนี่ยนะครับ ที่ผมวงเอาไว้นะครับ แล้วก็มาชุดที่ 2 นะครับ 517 เป็นตัวตั้งเหมือนเดิมนะครับ บวก 9 นะครับ บวก 6 นะครับ ซึ่งสูตรนี้ผมก็ไม่เข้าใจของอาจารย์กันครับ แต่อาจารย์ให้มาครับ ผมก็จะมาคำนวณให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับ 126 นะครับ ในชุดที่ 2 นะครับ สูตรที่ 2 ของคำนวณหวยแบบพม่านะครับ ก็คือแนวทางให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นแนวทางนะครับ ใครชอบก็ตาม ใครไม่ชอบปล่อยผ่านก็ไม่ว่ากันนะครับ นี่ครับ สูตรที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นบวก 2 นะครับ ซึ่งจะได้ดังนี้ครับ เป็น 537 นะครับ นี่นะครับ 3 ชุด 3 ตัวนะครับ คัดเน้นๆมาจากสูตรคำนวณหวยแบบพม่านะครับ นี่ครับ 894 126 537 นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ก็ได้ดังนี้นะครับ นี่ก็คือสูตรของพม่านะครับ ที่ผมได้ไปเรียนมานะครับ ซึ่งอาจจะเข้า 3 ตัวหรือ 2 ตัวนะครับ อย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมคนอินดี้ 2021 ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ